สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ จะไปต่ออายุ ที่สำนักงานเขตดอนเมืองทุกท่าน โอ้ ไม่ใช่ <laughs> บัตรมันหมดอายุ โอ้ย พูดก็ผิดเนาะหมู่เจ้าก็บ่บอกคอย เออทำไมไม่บอก เออ <laughs> บัตรหมดอายุท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆไปต่อบัตรประชาชนหมดอายุ มันจะนานขนาดไหนเนาะกรุงเทพก็มีเหมือนกันเนาะพี่น้องสำนักงานเขตดอนเมืองทุกท่าน ไปต่อที่นู่นแหละเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการให้ท่านผู้ชมไปกันเลยสำนักงานเขต
เชิญหมายเลข
สำนักงานเขตดอนเมือง
40ที่ช่อง 7ค่ะ
อยู่ที่สำนักงานเขตดอนเมืองถ่ายบัตรประชาชนถ่ายรูปบัตรประชาชน ง่ายแป๊บเดียว
เชิญหมายเลข A036 ที่ช่อง 15
แป๊บเดียวก็เสร็จ
เชิญหมายเลข
แป๊บเดียวได้อ่าน
040ที่ช่อง 17ค่ะ เชิญหมายเลข A030ที่ช่อง 1ค่ะ เชิญหมายเลข A039 ที่ช่อง 16ค่ะ เชิญหมายเลข A037 ที่ช่อง 14 ค่ะ เชิญหมายเลข B041 ที่ช่อง 2 ค่ะ
เรียบร้อย